ถ้าคอไม่ต้อง test กำลังก็จะเป็นไหล่ถือไม้ให้คุณหน่อย พอเป็นไหล่ก็จะดูกล้ามเนื้ออะไรคะ ตรงนี้เราเรียก trapezius นะ trapezius ก็จะให้คนไข้ยกไหล่ขึ้น แล้วเราก็กดลงนะ ต่อมากล้ามเนื้อ sternocleidomastoid หันไปด้านนู้นต้าน นี่คือ sternocleidomastoid trapezius ที่ไหล่
เอาตั้งแต่เท้าขึ้นมา
ใช่ไหมต่อมาดูที่กล้ามเนื้อแขนใช่ไหมคะ
ตรวจอะ
กล้ามเนื้อแขนคนไข้ต้องเอาเข้าข้างในเราดึงออกใช่ไหมเราเรียกว่า
Flexion
กล้ามเนื้ออะไร
ไต
bicep นะ bicep คนไข้ดันออก
ไตเซป
นี่คือ bicep กับ triceps โอเคไหม ต่อมาก็เป็นข้อมือ ข้อมือ ข้อมือใช่ไหมคะ ถ้าคนไข้ทำแบบนี้คือ flexion ใช่ไหมถ้าคนไข้ทำแบบนี้คือ
Extension
เพราะฉะนั้นก็ดันกันด้านมา อันนี้คืออะไร
Extension
extension
Flexion
นี่คือ flexion นี่คือ extension ก็คือต้านแรงที่ข้อมือ ต่อมาก็เป็นที่นิ้ว จับอย่างนี้ ดันเข้า อันนี้คือ flexion ดันออก เสร็จแล้วก็คือเราพยายามกางออกเขาหุบเข้าเรียกว่า
Adduction
adduction กางออก
Abduction.
เรียบร้อยเสร็จแล้วเชิญนั่ง